ด้วย
อะไรนะครับ
มามีกิ้งกือด้วย
แอะแอะแอะไม่แกล้งเขาไม่แกล้งเขา
อยากให้มันขึ้นมา
ไม่เอาไม่ต้องไปกวนเขา
อยากให้มันเลื่อนอยากให้มัน
อยากให้มันอะไรนะ ให้มันเลื่อน
ทำไมมันเลื่อน มันไม่มีน้ำเนี่ย
ฝนตกไงครับ
เขามีอะไร
อืม เรือของผู้ใหญ่อะครับ
ที่มีจับจับ จับจับอยู่ไหน จับจับอยู่ไหน จับจับ นี่มีจับจับมา จับจับ
อืม ยูจะกินอะไรครับ ยูจะกินอะไรครับ
บิด
กินอะไรนะ กินอะไรนะ ครัวอะไรนะ
คน
ยูจะกินอะไรครับ ยูจะกินอะไรครับ
บิด
กินอะไรนะ กินอะไรนะ ครัวอะไรนะ
คน
มีอะไรมั่ง
อย่าง
ในไหน
พ่อมันมึงตัวอะไร
ในนี้หรือในนี้ ในนี้
พ่อมันมึงตัวเล็ก
มีงูปะ
มันมึงตัวเล็ก
มีงูด้วยปะ งูเลื้อยเลื้อยเลื้อยเลย
นี่
มีอะไรอีก
มันมุมซ้ำในป่า
แมงมุมอยู่ในป่าเหรอในนี้เป็นป่าเหรอ
คนนี้ ชน
ไหนใส่อีกรอบสิ
นี่จอน
ใช่แล้วก็พูด พูดแบบ
ใครเจอใคร